เท่จังเลยครับ
ขโมยรถตำรวจไหม
เฮ้ยเอาจริงดิแต่เช้าไหมพี่
เอาปะ
มันมีที่งัดไหม
ซิ่งซิ่งเลยนะ
เอาจริงเหรอ
กูเห็นรถตำรวจอยู่ที่ชายหาด
จริงปะไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เออ
ขอ
มึงจะขับมอไซค์หรือมึงจะขับรถตำรวจ
เฮ้ยอ่า
ซิ่งหนีเลยนะหนีหนีหนีไม่ให้ไกลเลยนะ
อยากขับมอไซค์อ่ะรู้สึกว่าถ้าขับตำรวจคงไม่น่ารอดอ่ะ
เออได้
โอ้ยไปแล้ว
รอรอดปะ
รอดดิพี่
เออมาเจอกูหลังกลาดเอ้ยหลังโรงพยาบาลด้านล่างหลังโรงพยาบาลด้านล่าง
โอเคโอเคได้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 
โอเคโอเค
เอ่อพี่ดำโทรตามแล้วจังหวะไหนอ่ะต้องรีบไป ถ้าอันนี้มันหน้าโรงพยาบาลเราต้องลงข้างหลังโรงพยาบาลโอเค
ผมมึงอยู่ไหน
อยู่เนี่ยเพิ่งอยู่ตรงกาลาดเก่าเนี่ยกำลังอ้อมไปทางหลังโรงพยาบาล
เออมึงเอารถกูไปเก็บกระดาษเลยปะเดี๋ยวเราไปหนีตำรวจกัน
นี่พี่ใช่ไหม
มาตามมา
ไปไปไป
เออมากระดาษกันมากระดาษกระดาษกระดาษ
โอเค
เตือนกระดาษ
ได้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  โคตรเอาเรื่องอะทุกคน <laughs> โอ้รถตำรวจโคตรแรง เออเออเรียกกูชนโหควันขาวเลยคราวนี้ สะดุดหิน <laughs> แล้วพวกแก๊งแบ็คแจ็คหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีโอ้ว้าว มาถึงก็โดนเจลกันรัวๆทุกคน นั่นพี่ขับรถอะไรของพี่เนี่ยฮัลโหลพี่ดำฮัลโหล พี่ดำพี่ดำได้ยินป่ะพี่ดำ นี่คือ มันเป็นอะไรนี่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้ โอ้ my god พังไหมพังเถอะ พี่ดำน่าติดคุยโอซีอยู่ แล้วพังเหรอ ลงไปดูให้ไหม อ้าวพี่ดำหายอ้าว โอ้ยยังไม่ทันขาดคำเหมือนเพิ่งซ่อมมาแล้วก็พังอีกแล้ว ทุกคนเห็นว่า เปิดไซเรนเลย <laughs> ยุแยง ใช่อ่ะ เอาเรื่องอ่ะถ้าขับไปเจอตำรวจด้วยกันนี่เขาจะถามว่าเนี่ยหน่วยงานไหน ไอ้ ตำรวจมา เดี๋ยวจะยังไงเดี๋ยวสเต็ปกันทุกคนโอ้ยโดนยิง บอบกดบอบได้วะ เฮ้ยบอบได้อยู่ จะรอดไหมเนี่ย พี่ต้องปิดไซเรนวิ่งไอ้บ้า อู้มาติดๆเลยหมุนติ้ว มาแล้วฮอก็ไล่ใช่ไหมไม่เหลือ โดนเจลชัวร์โดนจับชัวร์งานนี้ ไม่รอดโอ้ย โดนจับชัวร์เอาแล้วสาวพี่โอ้ยพี่ดำ อะไรจะขนาดนี้ โอ้ my god อุ้ยโอ้โหสะบัดไปหนึ่งรอบ ว้าย ตื่นเต้น มันมาแล้ว รู้สึกว่าน่าจะไม่จบแน่ๆค่ำคืนนี้อุ้ย โอ้โหฮอเลยติด เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ จริงปะเนี่ย โอ้โห เมซิ่ง โซเมซิ่งแล้วกูใส่หัวชมพูด้วยเอาเอาคราวนี้จำกูได้ชัวร์เป๊ะ เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห
Hello, motherfucker.
โอ้โหตามมาติดติด ไม่เด็กไม่อยากโดนจับไม่อยากโดนจับไม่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  โอ้โห เอาเรื่องอะทุกคนถ้าไม่ปิดไซเรนก็น่าจะตามมาอยู่ยัน โอ้ยสะกิดหนึ่งที มันมีทางออกใช่ไหม มีมันตามมาเร็วมันตามมาเร็วมือขนลุกสู้ เอ้ยเอ้ยวิ่งบนน้ำ เอาเรื่องอ่ะทุกคน ที่ตั้งแต่เล่น จี ที เอ มาเป็นปีๆยังจำทางแบบนี้ไม่เคยได้เลย พี่ดำปิดไซเลน พี่ดำปิดไซเลนมันมาแล้ว โดนดักข้างบนชัวร์เลยทุกคน โดนดักเขาวะ มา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  อือหือสาวบิกินี่โดนไปหนึ่งดอกใคร มันมีชมตัวเองว่ะ ใจเต้นทุกทีที่ตำรวจ เข้า ใกล้ พี่ แล้วพี่อย่างนี้คือออกไม่ได้ โอ้โหงั้น ไปไหนต่อเนี่ยพี่ดำ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้เอาใจเย็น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 ยังไม่ทำประกัน
ไอ้เหี้ย เน่าเน่ารถพังแน่นอนเอ้ยเอ้ย
มีที่ซ่อมไหมเราต้องซื้อมาหรือว่าไงโอ้
เหี้ยอะไรไปเนี่ย
พี่ใจเย็น
เอ้ยมันคุมไม่อยู่อ่ะ
โอ้ยกระเปิดแล้วจ้ากระโปรง อันนี้ไปไหนต่ออ่ะ
เอารถไปคืนจะโดนจับปะวะ
เอ้ย เอาไปจอดไว้แล้วก็แจ้งไหมว่ามีคนเอารถตำรวจมาทิ้งตรงนี้เอาไหม <laughs> แล้วก็
ไอ้เหี้ย
แล้วก็เรียกเงินขอค่าเจอสักสักสองพันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เฮ้ยได้อย่างนั้นเอาวะเอาวะ
เอาเอา
เอาเอาอะไรเดี๋ยว
ว่าเราโดนจับเองกูดูทรงแล้วอะ
ไม่เราหารถสักคันหนึ่งเดี๋ยวเอาแต่มาไว้ป้ามามามาก็ได้เอาของบอยมาก็ได้
เออเออได้
แล้วแล้วหาที่จอดไปส่งกาลาดก่อน ก็ไปแอบส่งอ่ะเดี๋ยววิ่งไปเอารถที่กาลาดแล้วเดี๋ยวมาแหละเฮ้ยประตูไม่ปิด แล้วพี่ขับรถยกมือได้ด้วยวะโคตรเจ๋งอ่ะใช้อะไรขับอ่ะลิ้นเหรอ
ก็นั่นแหละมันทำไงวะ
ใช้ลิ้นขับ <laughs> หรือว่ามือควรเป็น
เอาไปทิ้งไว้กระดาษดีกว่า
เราควรเปลี่ยนสีผมไหม
ไม่ต้องหรอกไอ้เหี้ยไม่เห็นมึงหรอก
แล้วเราควรบอกเขาไหมว่าเราเจอรถตำรวจ
ไม่ควร
ก็ทิ้งไว้งั้นน่ะ
เดี๋ยวมันหาว่าเรารู้ได้ไง
ไม่โหลดเลยคราวนี้
แล้วกูเป็นเฮียอะไรเนี่ย ไอ้สัส กู
โอซีพี่กด X กด X
กูทำอะไรไม่ได้
Y
ทำเฮียอะไรไม่ได้เลย
เป็นไรอาการ เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
แล้วมือกูไม่ยอมลงเนี่ย
เย็นจักรแล้ก็บอกมาเถอะ
เออได้ละ
บายบ้าพี่ชาย
ไป
พี่ชายจะขับไหม
กดล็อกดิ
ขึ้นมาเลยค่ะพี่ชายเอาปลดล็อกแล้ว
กดล็อกดิ ขึ้นไม่ได้
แป๊บแป๊บแป๊บ โอเคขึ้นมาเลยพี่ชาย
ไป
ใส่หมวกกันน็อกด้วยค่ะ เขามาทำอะไรกันอะ
ไม่รู้ว่ะ
ถ้าไม่ใส่หมวกกันน็อกที่จะมีคดีไหม
ไม่มียักไอ้แค่บอกมันใส่ไม่ได้ไอ้สัตว์ไทยกูทำไงอะ
รถแรงอะพี่เกาะแน่นๆ
ไป
ออกไปลุง
ไปหน้าโรงพยาบาลดีกว่า ไม่ก็ไปอู่น่าจะมีคน
อ่ะ
ลุงดำ
ว่าไง
เห็นพวกแก๊ง ไหม
ไม่เห็นนะ
แก๊งซัฟเฟอร์อะไม่เห็นเหรอ
เพิ่งเข้ามามาอยู่กันสองคนเนี่ย
อ๋อโอเคครับ
โอเค
รถตำรวจฝ่าไฟแดงอ่ะไม่มีกิจอ่ะ
ไป
<laughs>
<laughs> ดีมันไม่ถามกูเรื่องรถไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมันไม่เห็นหรอวะเราลงรถมา
ไม่ไม่เห็นหรอกมันเห็นตอนเราขับรถออกมาแล้ว
เหี้ยปื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือเราไปไหนเนี่ย
โรงพยาบาลโรงพยาบาล
อ่าโอเค เติมไปปากเหงื่อไป
เอาดำดำดำ
ว่าไงพี่
เปลี่ยนเสื้อด้วยเดี๋ยวจับผิดตัว
โอเคพี่
โอ้โหมาทำอะไรกันคะเนี่ย
<laughs> นั่นดิกูทำอะไรผิดวะ
มาจับคนหรือมาจับอะไรทำไมมากันเยอะจุง
จับเราปะวะ
เฮ้ยเราไม่ทำอะไรผิด เราไม่ทำอะไรเลย อย่ามายุ่งกับเขา
ไอ้สัส เติมมันนานจังวะ
เฮ้ยโอ้โหเกลี้ยงถังอะ ไฟเหลืองกับไฟแดงคือไฟของเรา
เขาทำอะไรกันวะ
ไม่รู้เขา
กูอยากรู้ชิบหายเลยวนไปถามดิ
บอกว้าจัดให้รถแรงจัดให้แป๊บนึงมอบ
เราไปสืบข้อมูลกันดีกว่ามาไหม
เขาอยู่ไหนเนี่ย
นั่นไงด้านหน้านั่นไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรกันครับ
ไล่ตามแก๊งแบ็คแจ็คเลยครับ กรุณาพี่ดำถอดเสื้อแก๊งด้วย
ทำไมอ่ะ เออได้
เดี๋ยวพี่โดนรวบโดนโดนรวบไปด้วย
ทำ ปะไปเปลี่ยนเสื้อเดี๋ยวกูโดนเขาทำอะไรกันวะ
อ๋อ
อ่าพี่อเล็กทุบผบสลบ
เอ้า
อ๋อ
แล้วก็แก๊งแบ็คแจ็คร่วมมือกับพี่อเล็กรีบครับ
อ๋อปะเดี๋ยวพี่ดำเดี๋ยวไปเป็นเสื้อปะ
ไปเลยไปเปลี่ยนเสื้อเลย
ยกหน้า
เดี๋ยวกูโดนจับ อีอี อีอี
คือ ก็ธรรมดาครับ คนอื่นที่แบบทุ่มหัวผบนี่ขโมยรถตำรวจนี่คือยังไม่เท่าไหร่ครับ <coughs> อยากโดนไล่ๆอย่างนี้บ้างจังใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
โอ้รถกูก็แรงเกิน
เอาตำรวจหลังแอนน่ะกูบอกเลย
ตำรวจถึงกับไปจับแบ็คแจ็คแทน
<laughs>
<coughs> เรียบร้อย เรียบร้อยพี่ดำปะ
เราจะไปเล่ขายดัมเบอร์เกอร์หรือว่าเราจะไปอันนี้ดี อยู่ที่ร้านดี
ไปไหน แล่ขายก็ดีนะจะได้เจอผู้คน
โอเคไป
แต่ถ้าอยู่กับที่นานผู้คนกว่าจะมา
ไปเดี๋ยวกูเอารถกูดัมเบอร์เกอร์กูออก
โอเคได้ได้ได้
กูปะ
ขึ้นทางไหนอะ
มึงขึ้นได้ปะ
ขึ้นทางไหนวะเดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ยขึ้นได้คนเดียวอีก
เออใช่ขึ้นได้คนเดียว
เอ้ยลงก่อน เฮ้ยแล้วทำไมกูไม่ได้ยินเสียงมึงแล้ววะ
อะไรนะไม่ดีแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ
เอ้ย เอ้ย ฮัลโหล ไอ้เบอร์เกอร์
ว่าไงพี่
เจอไอ้พวกนั้นปะ
อะไรนะพี่
อะไร
ไอ้พวกไอ้ทาคุมุ
เหรอ
ใครคือทาคุมิพี่
เออเจอไอ้พวกนั้นไหมไอ้แก๊งแบ็คแจ็คอะเจอปะ
ไม่เจอเลยนะพี่
คนหลังใครอ่ะ
เอา เอาใครมาซ้อนมาหลังนะโตเตโตเตนะ
เออ ใครอ่ะ
มะมุยพี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเปิดร้านก่อน
โอ้ โอเคโอเค
เอ๊ะ
พี่มันสมัครทวิตยังไงอะ
ก็ไปที่มือถือแล้วก็ไปที่รูปทวิตแล้วก็ไปที่ฟันเฟืองแล้วก็สมัคร
ใช้ชื่อว่าอะไรดี
คีนคลีนทวิตอะไรสักอย่าง
เอ้ยเราใช้ชื่อว่าอะไรดีอะ
ชื่อว่า น้องมุยคนสวย
เอาจริงเหรอเอาจริงเหรอ
น้อนน้อนต้องเขียนว่าน้อนด้วย
นอน
น้องน้อนมุย
คนสวย
เออ
จัดไป
เฮ้ยเสียงปืน
โอ้โหเสียงปืนแล้วได้ยินแล้วก็ไปเลย เบอร์เกอร์กินแล้วอิ่มท้องถ้ากิน น้องแล้วจะ อิ่ม ทั้ง วัน นะ คะ
เหรอพี่
ซื้อเบอร์เกอร์ไหมครับครับว่าไงครับ
มีน้ำขายสักสองสามขวดไหมฮะ
น้ำไม่มีฮะ
โอ้จบแล้ว
น้ำเขาไม่ได้ทำไว้ให้อ่ะ
แล้วในตัวมีไหมพี่
ได้เบอร์เกอร์ยัง
คุณหมอต้องได้กินเบอร์เกอร์ คุณหมอต้องได้กินเบอร์เกอร์
ได้ยังอ่ะ โอเค
เบอร์เกอร์ของเราแสนอร่อย
ไหนว่าเสียงคุ้นๆ โอ้ย
<laughs>
โอ้ยระวังพี่ระวังระวังระวัง
ปิดร้านทับหัว โอ้ย แตกเปิดก่อนเปิดก่อนออกไม่ได้
เปิดเปิดไม่ได้พี่เดี๋ยว
ออกไม่ได้
โอเคพี่ไปแล้ว
รถฉันต้องได้กินหัวตำรวจ
ขออนุญาตนะฮะ
รถฉันต้องได้กินหัวตำรวจ
ปล่อยปล่อย
เพราะหัวตำรวจนะขาวเหลือเกิน
ระวังพี่ระวังระวังตาย
แม่ฉันต้องได้กินกุ้ง ฉันจะทำเบอร์เกอร์กุ้งให้แม่ฉันกิน
ตื้อดื้อดื้อ
ขอโอ้ยหัวโขก
ไม่มีคนอยู่แน่เลย
หัวโขกประตู
เฮ้ยบัก ไม่มีคนอยู่ว่ะ
อะไรนะ ตัวอะไรนะตัวอะไรนะ หัวโขกประตูอ่ะ